สำหรับเลื่อยยนต์ตัวนี้นะครับนะตอนนี้กำลังจัดโปรอยู่นะครับนะตอนนี้จากนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเหลืออยู่แค่นะครับ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆครับตัวนี้เป็นนะครับเลื่อยยนต์นะครับเบนซินนะครับนะสามารถนะครับใช้ในการตัดไม้ได้อย่างสบายๆเพราะตัวเครื่องใหญ่ครับบายาวครับตัวนี้บายาว ยี่สิบ นิ้วนะครับบายาว ยี่สิบ นิ้วครับดูครับนี่ ตัวเครื่องน้ำหนักไม่เยอะนะครับนะตัวนี้นะครับใช้น้ำมันเบนซินผสมออโต้ลูปนะครับนะก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับนะและตัวนี้นะครับนะกำลังถึง ห้าสิบสอง แรงนะครับห้าสิบสอง แรงนะครับถือว่าแรงมากๆเลยนะครับนะ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับใส่น้ำมันหล่อโซ่ครับไม่ว่าจะน้ำมันเครื่องใหม่เครื่องเก่าสามารถเอามาใช้งานได้นะครับนะแล้วตัวนี้นะครับบาร์เนี่ยยาวสายใจจริงครับยี่สิบนิ้วเลยพี่นะแล้วตัวนี้มีโปรนะประหยัดตังค์ในกระเป๋าได้เยอะครับพี่นะจาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆครับกดเลยครับในตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือครับ